แก
หึ
คือ คบกันปะ
คบกัน คือ แกอยู่จุฬาเราอยู่มหิดล มันจะไปรอดเหรอวะ
รอดดี จุฬากับมหิดลไปด้วยกันได้
แต่ว่ามันเป็นครั้งแรกของเราอะแกว่ามันจะดีเหรอ
ครั้งแรกของเราทั้งคู่ ก็ต้องดีสิ
แต่ว่าเราอยู่กันตั้งไกลอะ มันจะยั่งยืนจริงๆเหรอ
ยั่งยืนสิ
ทั้งเป็นครั้งแรก ต่างสถาบัน และยังยั่งยืนอีกเหรอ มันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ
อืม ก็ CU MU Sustainability Fest สองพันยี่สิบห้า ไง
ฮะ
CU MU Sustainability Fest สองพันยี่สิบห้า จุฬากับมหิดลจัดงานความยั่งยืนด้วยกันครั้งแรก
คือ อันนี้ยังขอจีบอยู่หรือเปล่านะ
เฮ้ยอันนี้ขอขายก่อน CU MU Sustainability Fest สองพันยี่สิบห้า
ร่วมชมผลงานสุดสร้างสรรค์จากทั้งสองมหาวิทยาลัย
เข้าร่วมเวิร์กช็อปสุดพิเศษ
ฟังเสวนาการจัดกิจกรรมสุดยั่งยืน
เพลิดเพลินกับการแสดงของนิสิตและนักศึกษา
วันที่ ยี่สิบสาม มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ที่อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬา เวลาบ่ายสามถึงสามทุ่ม
มาด้วยกันไหม
ไม่ไป ถ้าไม่มีเชฟป้อม Miss Earth Thailand ลิเก จุฬาเชียร์ลีดเดอร์ MU Choir เสวนา เวิร์กช็อป บอร์ดเกม และก็การแสดงจากน้องๆสาธิตทั้งสองมหาวิทยาลัยด้วย
บังเอิญมากมีทุกอย่างเลยเหมือนรู้อยู่แล้ว